สวัสดีค่ะ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีกระบะนะคะ เข้าไร่เข้าสวนนะคะ ราคาไม่ข้ามแสนนะคะ มี2คันนะคะ อาจจะเป็นนิสสันนะคะ นิสสันฟรอนเทียปี 2000 นะคะ เครื่อง TD 27นะคะ 2007 cc ดีเซล power นะคะนี่คันนี้นะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ พร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะ มีแอร์หลังนะคะ รถพร้อมใช้นะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ เล่มครบทุกคันนะคะ อันนี้คันนี้ สีสวยพร้อมใช้ค่ะ ด้านหลังมีเบาะนั่งแบบนี้นะคะ แคลรี่บอยพร้อมนะคะ แอร์เย็นด้วยนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะ ใครหาใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ช่วงล่างดีมากนะคะสำหรับฟรอนเทียนะคะ นิสสันฟรอนเทียไม่ต้องพูดถึงนะคะ นี่ภายในสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม้ขาวนะคะ เป็นเครื่อง 2007 นะคะ TD 27 ภาษีไม่ขาดพร้อมใช้ค่ะ นี่ ทางไกลสบายค่ะ ยาวๆนะคะ ช่วงล่างนิ่มมากนะคะ แอร์เย็น อีกคันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็น Mighty X นะคะ ปี 38 นะคะ เครื่อง 3L 2008 cc นะคะ ดีเซล power โรงงานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น SGL นะคะ ตัวท็อปนะคะ กระจกไฟฟ้า คันนี้เจ้าของเก่านะคะ ติดกันชนหน้า roll bar กันชนท้ายมานะคะ เป็นแนวออฟโรดนะคะ เป็นกระบะแคปนะคะ ดีเซล power พร้อมใช้เหมือนกันนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ เล่มเอกสารครบทุกคันนะคะ สีรอบคันสวยนะคะ เงาสวย มี roll bar มี liner พร้อมนะคะ ซุ้มมีโครเมียมแบบนี้มานะคะ เป็น Mighty X Plus นะคะ ฝาท้ายค่ะ มือเปิดกลางนะคะ เครื่อง 2.8 liner ครบนะคะ นี่ ตัวนี้โป่งหน้าโป่งหลังนะคะ คิ้วยังอยู่ครบนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ มีครบ5เส้นนะคะ ยางอะไหล่ครบนะคะ ภายใน เป็นเบาะกำมะหยี่แบบนี้นะคะ ภายในสวยแอร์เย็นนะคะ กระจกไฟฟ้า รถพร้อมใช้ทุกคันนะคะ ภาษีไม่ขาดนะคะ นี่ 69 เล่มเอกสารครบนะคะ เอาไปใช้งานได้เลย นี่โดยรวมประมาณนี้เลยนะคะ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะคะ ดูรถนครปฐมนะคะ มีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ กระบะไม่ข้ามแสนนะคะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ รถเดิมสภาพดีหายากนะคะ เรามีตัวตนจริงนะคะ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนี่ค่ะ อยู่หนองกระทุ่มนะคะ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมมีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ คันนิสสันคันนี้นะคะ 99,000อีกคันนึงครับ 89,000ใครหาใช้งานนะคะ โทร 0802357879 ค่ะ